สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวย channel นะคะ วันนี้นะคะวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ บีก็จะมาคำนวณสูตรวิ่งรูดตัวเจาะหวยลาวพัฒนาให้นะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ บีก็จะให้วิ่งรูด 2 ตัวเท่านั้นนะคะ และก็จะเน้นให้ 1 ตัวเนาะ และก็จะเจาะเด่นให้ 3 หางนะคะ และเจาะรองให้ 3 หางเนาะ ก่อนที่เราจะไปคำนวณของงวดประจำวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ เรามาดูงวดที่แล้วก่อนนะคะ คืองวดประจำวันที่ 10 มิถุนายนเนาะ ว่าบีวางให้ตัวไหนและเข้าหรือเปล่านะคะ สูตรเลขวิ่งรูดลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ B ให้วิ่งรูด B ให้เน้น 9 และให้รอง 0 นะคะ B ให้เน้น 95 และ 97 เนาะ ผลที่ออกนะคะ 21212 นะคะ ของเรานะคะก็หลุดทั้งใบเลยนะคะสำหรับสูตรวิ่งรูดหวยลาวพัฒนาเนาะ ใครที่ตามวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ บีต้องขออภัยด้วยนะ หวยลาวพัฒนาของเราหลุดนะคะ หลุดทั้งใบเลยเนาะ ยังไงก็ขออภัยพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ สูตรก็มีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อเหมือนกันเนาะ บีก็พยายามคิดค้นสูตรดีๆ และก็นำมาคำนวณให้ดีที่สุดแล้วนะคะ ถ้าหลุดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ เราไปตามกันต่อนะคะ ของสูตรเลขวิ่งรูดหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 14 มิถุนายนกันเลยนะคะ ว่าบีจะให้ตัวไหนเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปคำนวณของวันที่ 14 นะคะ บีก็อยากฝากพี่ๆทุกๆคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ สูตรที่บีวางให้นะคะ เกิดจากการคำนวณสถิติหวยลาวพัฒนาย้อนหลังให้เท่านั้นนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกๆคนพิจารณาด้วยเนาะ ตามอย่างมีสตินะคะ เราไปตามกันต่อที่แนวทางประจำงวดวันที่ 14 มิถุนากันเลยนะคะ ว่าหวยลาวพัฒนาสูตรวิ่งรูดบีจะให้ตัวไหนเนาะ ไปชมกันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอย
หวยลาวพัฒนา
ประจำงวดวันที่ 14 มิถุนายนกันเลยนะคะ แนวทางฮานอย VIP นะคะ
สูตรหวยลาวนะคะ
ให้วิ่งรูด บีจะให้เน้น 1 และให้รอง
9
4 นะคะ
นะ
ตัวเด่นเจาะเด่นนะคะ 13 15 92 19
94 ตัวรองเจาะนะคะ 81 82 และก็ 84 นะคะ สูตรวิ่งรูดหวยลาวพัฒนานะคะ B จะให้เน้น 9 นะคะ จะให้เน้น 91 92 ตัวรองนะคะที่ B ชอบส่วนตัวนะคะ B ชอบ 82 นะคะ และก็ 3 ตัวนะคะ B คำนวณหลักร้อยนะคะ ได้เลข 8 นะ B ก็จะให้ 891 นะคะ และก็ 892 นะคะ ยังไง B ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ และก็ตามอย่างมีสติเนาะ และก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ B ก็วางแนวทางมาดีที่สุดแล้วเนาะ ถ้าเข้าหรือหลุดยังไงนะคะ B ต้องขออภัยพี่ๆไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ถ้าเข้า B ก็ดีใจด้วยนะคะ สำหรับสูตรวิ่งรูดหวยลาวพัฒนานะคะ B ก็นำจาก สถิติแนวทางฮานอยย้อนหลังมาคำนวณให้ใหม่นะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกๆคนนะคะ พิจารณาด้วยเนาะ วันนี้นะคะ บีก็มาคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บีก็ฝากพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บีบีด้วยนะคะ บีก็จะพยายามทำแนวทางให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บีแล้วนะคะ บีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ แค่พี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาคุยกับบีนะคะ แค่นี้บีก็มีกำลังใจเต็มที่นะคะ ในการทำแนวทางให้ดีที่สุดเนาะ วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 14 มิถุนายน บีก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ